สวัสดีครับ คลิปนี้ใช้ผสมใหม่ลงดัน Grave สี่ แต่เลเวลผมยังไม่ถึง ผมต้องใส่อันนี้ให้ดูก่อนเนาะ เข้าไปในห้องดันก็ต้องใส่อีก เผื่อลืมเนาะเนาะ ผสมใหม่เป็นอปกตินะ แล้วก็แคสเนี่ยทุกคนน่าจะสามารถหาได้ หาได้ดีกว่าผม skill เป็นบวกเก้า เราไปใส่ของข้างในอีก status ไม่ถึง สามพัน นะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า <laughs> ได้กลุ่มได้กลุ่ม ถ้าดัน status ขึ้นอีกกว่านี้ก็น่าจะดี แต่ผสมใหม่นี่มันไม่ห้อยขีมานะครับ แบบเพิ่ม cri rate ค่อนข้างน้อยกว่าเซตอื่นหน่อย แต่สำคัญคือมันแรง สำหรับผมน่าจะลงได้ลงไหวอยู่นะครับ แต่ต้องพลาดน้อย ไปเรื่อยๆครับ จับ จับจังหวะบอส จับจังหวะอะไร แต่บางคนเขาสเต็ปดี status น้อยกว่านี้เขาก็ลงไหวนะหนึ่ง โห เกือบหนึ่งนาที เราไปดูห้องอีกห้องหนึ่ง ผมจะวิ่งไป วิ่งไปสุดเลยตรงที่วอตอยู่ บีบวงให้มันแคบๆหน่อยเนาะแต่ก็แล้วแต่ท่านนะครับ บางท่านก็ยืนรอบอสเดินมา แต่ละคนก็จะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกัน คอมเมนต์ก่อนนะเหมือนบางตา มันเหมือนบางตามันจะใช้ทุบนะ แต่ใช้ทุบยังไม่สุดมันเปลี่ยนมาฟาด คนลงดันเกมสีน่าจะรู้ดี เปลี่ยนท่าอย่างกระทันหัน หนึ่งนาทีสามสิบหกครับ เวลาที่โอเคอยู่นะ สำหรับฝีมือแล้วก็ตัดประมาณนี้เนาะ ถ้าใครอยากเล่นก็ลองไปฝึกๆกันก่อนดูได้ หรือจะเอาให้ง่ายอีกก็ดันตัดขึ้นหน่อยก็ได้ครับ ดันพวก cri rate cri damage นี่เนาะ มันไม่ห้อยคีแล้วก็ยัดคีแคสเข้าไป คีแคสไม่พอก็สัตว์เลี้ยงเข้าไป <laughs> โอเค ด่านโจ๊กนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่า อันนั้นมันผมหมดอายุพอดี ที่ลดเวล <laughs> ที่ลดเวลหมด หมดตอนทำคลิป อ่า ถ้าเป็น ถ้าเอาผสมใหม่มาโจ๊กนี่ก็ลงดีแล้วก็ E ครับ มาลุ้นว่ามันจะติดคีย์ไหมแค่นั้นนะ แต่ถ้าคีย์ร้อยก็ไม่มีปัญหา ติดคีย์ยังไงก็ตาม ผมลืมใส่ skill ดีๆมาด้วย โอเค ประมาณนี้เนาะ เอาไปปรับใช้กันได้ หรือใครมีเทคนิคอะไรสามารถ คอมเมนต์ให้ความรู้กันก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกัน